สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์เคนโดเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป2หลังโกล์รายวัน ในวันเสาร์ที่ 18 กันยายน 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเพื่อนๆอาจารย์ขออนุญาตพาไปสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไว้ ช่องบอลฟุตบอลสเต็ป2ของพวกเรานะครับเมื่อวานสเต็ป2เราแตกอีกแล้วนะครับก็ยินดีกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลที่อาจารย์ให้ไว้เมื่อวานนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ผลเมื่อวานที่ให้ไว้ก็คือคู่ระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบกับกอเตอร์เฟือนะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ให้ต่อแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับหน้าครึ่งควบลูกลบ10คู่นี้ก็ผลปรากฏว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินชนะไป2-1นะครับก็คู่นี้ได้กินครึ่งนะครับก็ยินดีด้วยครับส่วนคู่ที่2ก็นิวคาสเซิลพบกับลีดครับคู่นี้ลีดต่อ ลีดมาเป็นต่อนะครับเสมอควบครึ่งลบ10อาจารย์ให้ลองนิวคาสเซิลนะครับในบ้านครับเมื่อวานนี้จบที่1-1ก็กินครึ่งเช่นเดียวกันนะครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยครับ สรุปสเต็ป2ของเราแตกนะครับก็ยินดีด้วยครับส่วนใครที่ห้อง VIP นะครับเมื่อวานใครที่ติดตามอาจารย์ห้อง VIP ก็ยินดีด้วยครับอาจารย์ที่ห้อง VIP ให้สเต็ป3ครับสเต็ป3แตกนะครับส่วนพร้อมกับ VIP ก็ได้กินครึ่งนะครับ VIP อาจารย์ให้ต่อแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปครับทีเด็ดก็ได้กินครึ่งครับจบที่ 2-1 ส่วนสเต็ป3ที่ห้อง VIP ของอาจารย์ก็แตกนะครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกด้วยใครที่อยากได้ อยากติดตามอาจารย์ที่ห้อง VIP นะครับหรืออยากเข้า อยากได้คู่บอลแบบ VIP ของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์กันมาได้ที่ kendo789 ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้านะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป2หลังโกล์รายวันวันนี้อาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็2คู่2ตัวเช่นเคยนะครับฟุตบอลสเต็ป2คู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างเบิร์นลี่ย์พบกับอาร์เซนอลครับคู่ที่2ก็เป็นลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซนะครับเตะเวลา 3 ทุ่มทั้งคู่เลยนะครับเดี๋ยวไปดูคู่แรกกันเลยนะครับเริ่มกันที่เบิร์นลี่ย์พบกับอาร์เซนอลครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่6เกมหลังสุดก่อนที่จะมาเจอกันวันนี้ครับพวกเขาเป็นอย่างไรมากันบ้างนะครับ เริ่มกันที่เจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์เลยนะครับก็มี แพ้ให้กับคาร์ดิฟนะครับ0-2 แพ้ไบรตันนะครับ1-2 แพ้ลิเวอร์พูล2-0 ชนะนิวคาสเซิล4-3 เสมอลีด1-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดก็แพ้ให้กับเอเวอร์ตันนะครับ3-1 ก็เป็นการชนะ1เสมอ1แพ้4ครับส่วนอาร์เซนอลครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีแพ้ให้กับสเปอร์1-0 แพ้เบรนท์ฟอร์ดนะครับ2-0 แพ้เชลซี0-2 ชนะเวสต์บรอมวิช6-0 แพ้แมนซิตี้5-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับ ชนะนอริชนะครับ1-0ก็เป็นการชนะ 2 แพ้ 4 ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับก็ย้อนไปดูหน่อยก็เป็นอาร์เซนอลชนะ 3-1 อาร์เซนอลชนะ 3-1 อาร์เซนอลชนะ 2-1 เสมอกัน 0-0 เบิร์นลี่ย์ชนะ 1-0 แล้วก็ครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันนะครับวันที่ 6 เดือน 3 ปี 21 ก็เป็นเบิร์นลี่ย์นะครับ เสมออาร์เซนอลไป1-1ครับเจอกัน6 ครั้งนะครับก็เป็นอาร์เซนอลชนะไป 3 ครั้งเบิร์นลี่ย์ชนะได้ 1 ครั้งแล้วก็เสมอกันไป 2 ครั้งครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านเบิร์นลี่ย์ครับลงเตะมาแล้ว 4 นัดก็ เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับได้ 3 เสีย 8 ครับมี 1 คะแนนรั้งอันดับ 18 ของตารางขณะนี้ครับส่วนอาร์เซนอลครับลงเตะมาแล้ว 4 นัดชนะ 1 แพ้ 3 นะครับได้ 1 เสีย 9 ครับมี 3 คะแนนรั้งอันดับ 16 ของตารางขณะนี้ครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไงและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เรทเปิดมาวันนี้ครับให้อาร์เซนอลนะครับเป็นต่อครึ่งลูกลบ10ครับครึ่งลูกนี่ครับลบ94นะครับอยู่ต่อกับอาร์เซนอลก็ได้เต็มเสีย99นะครับส่วนอยู่รองเบิร์นลี่ได้94เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งขาวครับ2ลูกครึ่งบวก96ครับอยู่ต่อกับสูงนะครับก็เสียน้ำ88ครับได้88เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำนะครับก็ได้เต็มเสีย96ครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาให้อาร์เซนอลเป็นต่อเสมอควบครึ่งลบ5นะครับเสมอควบครึ่งลบ73นี่ครับอยู่ต่อกับครึ่งแรกนะครับอาร์เซนอลก็ได้เต็มเสีย81ครับส่วนอยู่รองเบิร์นลี่ครึ่งแรกได้73เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกลบ10นะครับ1ลูกลบ94อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกครับก็เสียน้ำ98นะครับได้98เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้94เสียเต็มนะครับนี่คือ45นาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตแจ้งเพื่อนสมาชิกทุกท่านทุกวันนะครับเพราะว่ามีสมาชิกถามอาจารย์มาเกือบทุกวันเลยนะครับว่าให้สอนดูหน้าน้ำให้ด้วยนะครับทางขวาเป็นยังไงทางซ้ายเป็นยังไงทางขวาก็45นาทีเราก็ได้เสียไปเลยนะครับส่วนทางซ้ายมือ90นาทีก็ได้เสียนะครับส่วนน้ำดำๆนะครับน้ำดำๆอาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ว่าน้ำดำๆแบบนี้นะครับก็คือได้ตามตัวเลขแล้วก็เสียเต็มนะครับส่วนน้ำแดงๆแบบนี้นะครับก็คือได้เต็มอย่างเดียวนะครับแล้วก็เสียตามตัวเลขที่เขาโชว์ไว้ให้แบบนี้นะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่ออาร์เซนอลไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่ค่อนข้างสูสีกันทีเดียวนะครับฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะครับแต่ว่านะครับอาร์เซนอลนะครับเป็นทีมที่ใหญ่กว่านะครับแล้วก็สถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่านิดๆนะครับเจอกันทั้งหมด6 ครั้งก็อาร์เซนอลชนะไป3เสมอกันไป2ครั้งนะครับเบิร์นลี่ย์ชนะได้1ครั้งนะครับแต่กับฟอร์ม4นัดหลังสุดนะครับที่เตะในลีกนะครับอาร์เซนอลพวกเขาชนะได้1ครั้งแล้วก็ แพ้ไป3ครั้งนะครับกับเบิร์นลี่ย์ก็เช่นกันครับฟอร์ม4นัดหลังสุดกันในลีกนะครับพวกเขาก็ แพ้ไป3นะครับแล้วก็เสมอไป1นะครับยังไม่ชนะใครนะครับในลีกนะครับแต่สถิติก็บ่งบอกอยู่แล้วครับอาร์เซนอลก็ดีกว่านิดๆนะครับกับทีมอาร์เซนอลครับเป็นทีมใหญ่นะครับช่วงนี้ฟอร์มของพวกเขาไม่ดีครับวันนี้เจอทีมที่เป็นรองกว่าเยอะนะครับ อาจารย์มองว่าพวกเขาไม่น่าจะทำให้โอกาสหลุดลอยไปแน่นอนครับ3แต้มเต็มวันนี้คิดว่าเป็นของอาร์เซนอลแน่นอนครับกับราคาครึ่งลูกลบ10แบบนี้นะครับยังมีช่องกินครับ1เมตรก็กินเต็มและอาจารย์จึงมองว่าให้ต่ออาร์เซนอลไปดีกว่าครับวันนี้3แต้มเต็มเป็นของอาร์เซนอลแน่นอนนะครับอาจารย์จึงเลือกว่าให้ต่ออาร์เซไปครับคู่นี้ ใครครับที่เพื่อนๆครับใครที่อยากดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับก็ add ไลน์กันมาได้ที่ @copa789 นะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมานะครับท่านจะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้น add กันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยาก ร่วม อยากได้ VIP ของอาจารย์นะครับก็ add ไลน์กันมาได้ที่ kendokoty789 ได้เลยครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับสำหรับคู่สุดท้ายวันนี้ครับเป็นคู่ที่2นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลพบกับคริสตัลพาเลซครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเจอกันวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับก็ฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาก็มีชนะโอซาซูน่านะครับ3-1 ชนะนอริช3-0ชนะเบิร์นลี่ย์2-0 เสมอเชลซี1-1 ชนะลีด3-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับ ชนะมิลานนะครับ3-2 ก็เป็นการชนะ5เสมอ1ครับส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของพาเลซนะครับก็พวกเขาก็มีชนะวัตฟอร์ดนะครับ3-1 แพ้เชลซี3-0 เสมอ เบรนท์ฟอร์ด0-0 แพ้วัตฟอร์ด1-0 เสมอเวสต์แฮม2-2 และครั้งสุดท้ายล่าสุดก็ชนะสเปอร์นะครับ3-0ครับก็เป็นการชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับส่วนลิเวอร์พูลครับก็เป็นการชนะ5เสมอ1นะครับลิเวอร์พูลส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูก็เป็นลิเวอร์พูลชนะ 2-0 ลิเวอร์พูลชนะ 4-3 ลิเวอร์พูลชนะ 2-1 ลิเวอร์พูลชนะ 4-0 ลิเวอร์พูลชนะ 7-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกัน 23 เดือน 5 ปี 21 ครับก็เป็นลิเวอร์พูลชนะพาเลซไป2-0นะครับทั้งหมด 6 ครั้งก็เป็นลิเวอร์พูลชนะไปทั้ง 6 ครั้งเลยนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลลงเตะมาแล้ว 4 นัดชนะ 3 นะครับแล้วก็เสมอ 1 ได้ 9 เสีย 1 ครับมี 10 คะแนนรั้งอันดับ 2 ของตารางขณะนี้ครับส่วนพาเลซนะครับลงเตะมาแล้ว 4 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับได้ 5 เสีย 5 มี 5 คะแนนครับรั้งอันดับ 11 ของตารางขณะนี้ครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เรทเปิดมาวันนี้นะครับ ให้ ลิเวอร์พูลนะครับเป็นต่อลูกครึ่งควบ2ขาวนะครับลูกครึ่งควบ2บวก98อยู่ต่อกับก็เสียน้ำ93นะครับได้93เสียเต็มส่วนอยู่รองพาเลทครับได้เต็มเสีย98ส่วนสูงต่ำครับเปิดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งลบ10ครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งลบ92อยู่ต่อกับสูงนะครับก็ได้เต็มเสียเต็มครับน้ำ 1.00 ส่วนอยู่รองต่ำนะครับก็เสียน้ำ92ครับได้92เสียเต็มส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ลิเวอร์พูลเป็นต่อนะครับครึ่งควบลูกขาวครับครึ่งควบลูกบวก98อยู่ต่อกับ ครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลก็เสียน้ำ90ครับได้90เสียเต็มส่วนอยู่รองพาเลทครึ่งแรกนะครับ ก็ได้เต็มเสีย98ครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งขาวนะครับลูกควบลูกครึ่งบวก97ครับอยู่ต่อกับ สูงครึ่งแรกนะครับก็เสียน้ำ89นะครับได้89เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกก็ได้เต็มเสีย97นะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ต่อลิเวอร์พูลไปดีกว่าครับคู่นี้จารย์มองนะครับฟอร์มของทั้งคู่จาก6เกมหลังสุดนะครับ ค่อนข้างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับอย่างลิเวอร์พูลนี่ครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาชนะไปถึง5เสมอไป1นะครับยังไม่แพ้ใครเลยส่วนพาเลซนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขา ชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับสถิติถือว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับกับสถิติที่เคยเจอกันมานะครับ6เกมหลังสุดก็เป็นลิเวอร์พูลขยมได้มากกว่าตลอดนะครับขี่อยู่ข้างเดียวครับวัวเคยค้าม้าเคยขี่แบบนี้นะครับอย่างที่อาจารย์เคยพูดอยู่เรื่อยๆครับ ฟุตบอลแบบนี้ก็ ไม่น่ารอดครับวันนี้พาเลซนะครับ3แต้มเต็มอาจารย์มองเป็นของลิเวอร์พูลแน่นอนครับต่อไปแล้วไปลุ้นเม็ด2เม็ด3สบายกว่ากันเยอะนะครับกับราคาลูกครึ่งควบ2ก็ลุ้นเอาเม็ด2ครับเม็ด1เม็ดมีแน่นอนนะครับอาจารย์มองไว้แบบนั้นนะครับจึงเลือกว่าให้ต่อลิเวอร์พูลไปดีกว่าครับคู่นี้ลุ้นเอาเม็ด2นะครับ1เม็ดมีแน่นอนครับวันนี้3แต้มเต็มเป็นของลิเวอร์พูลนะครับจึงเลือกว่าให้ต่อลิเวอร์พูลไปครับวันนี้ สรุปผลทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป2หลังโกรายวันของอาจารย์นะครับก็คือให้ต่ออาร์เซน่อลและให้ต่อลิเวอร์พูลไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับวันนี้ส่วนท่านไหนนะครับที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP ของอาจารย์นะครับก็แอดไลน์กันมาได้ที่ kendokoty789 เลยนะครับหรือว่าใครที่ร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับก็แอดไลน์กันมาได้ที่ @copa789 ครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้น ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับ สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป2หลังโกรายวันผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมนะครับออกจากบ้านก็อย่าลืมสวมแมสแล้วก็พกเจลกันด้วยนะครับเป็นห่วงครับทุกท่าน วันนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ